สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะสตว์ตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทรงร่วมวิ่งในงานการแข่งขันวิ่งโครงการ run for wheels วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งซึ่งมูลนิธิจสตราจารย์ดรจักรพิชัยรณรงค์สงครามพร้อมด้วยคณะสตวแพทยศาสตร์สมาคมนิษษสิตเก่าสตวแพทยศาสตร์และสมาคมนิสิตเก่าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันจัดขึ้น เป็นครั้งที่4ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัขจากนั้นส่งร่วมวิ่งระยะทาง10กิโลเมตรโดยจุดสตาร์ทเริ่มที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ6รอบคณะสตวแพทยาศาสตร์โรงพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านหน้าหอประชุมใหญ่ไปตามเส้นทางถนนจันทรัถิตเลี้ยวขวาหน้าสำนักพิพ,ธพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมทางเกษตร เข้าถนนสุธรรมอารีกุลผ่านถนนพัยทุนอิงขสุวรรันเลี้ยวซ้ายเข้าถนนจักรพันธ์ถนนสุวรรณวาจกกสิกิจเข้าทางคณะวนศาสตร์กลับเส้นทางเดิมและเข้าจุดเส้นชัยณอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบคณะสัตวแพทยาศาสตร์โรงพยาบาลาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยกิจกรรมครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น3ประเภทได้แก่ระยะทาง10กิโลเมตรระยะทาง5กิโลเมตรและระยะทาง3กิโลเมตรสำหรับการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for w ว e e l s วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งเป็นการรณรงค์และส่งเสริมให้บุคลากรและนิสิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมถึงประชาชนให้ความสําคัญกับการออกกําลังกายเพื่อสุขภาพตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงทําให้ผู้ที่มีสัตว์เลี้ยงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและวิธีการดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมอันจะส่งผลทําให้สัตว์เลี้ยงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยไรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนําไปจัดทาวิวแชร์ให้แก่สัตว์พิการตลอดจนสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมทั้งสนับสนุนโครงการธนาคารเลือดเพื่อสัตว์เลี้ยงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อส่งถึงเมื่อส่งวิ่งถึงจุดเส้นชัยแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวารโรกาสให้หนายดำรงศรีพระรามรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ้าทุนละอองทุลีพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเหรียญที่ระลึกและโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชาทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันระยะทาง10กิโลเมตรประกอบด้วยประเภทชายประเภทหญิงและประเภทนักวิ่งพร้อมสุนัขโอกาสนี้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์แก่รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยายลัยเกรรษตรศาสตร์เพื่อสมทบทุนในกิจกรรมของ,ของคณะสัตวแพทยศาสตร,ร์มหาวิทยายลัยเกรรษตรศาสตร์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเรงเห็นถึงความสําคัญของการออกกําลังกายและทรงเป็นแบบอย่างให้กับพระสนิกรชาวไทยให้หันมาสนใจในการออกกําลังกายรวมถึงการเล่นกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี